ก พระองค์นั้นมีพระราชโอรสสองพระองค์ พระนามว่าพระอริฏฐชนกและพระปรชนก ต่อมาพระมหาชนกสวรรคต พระอริฏฐชนกได้ครองราชสมบัติ และทรงตั้งพระปรชนกเป็นอุปราช ครั้นแล้วอำมาตย์ผู้ใกล้ชิดคนหนึ่งเฝ้ากราบทูลหลายต่อหลายครั้งว่าพระอุปราชเล่นไม่ซื่อ จนพระอริฏฐชนกทนทานคำอาบพิษไม่ได้ พระปรชนกจึงถูกจองจำ ส่วนพระเทวีก็เสด็จออกจากเมืองไปสู่นครกาลจำปากะ ไม่นานนักพระนางก็ประสูติพระโอรส มีพระนามเหมือนพระอัยกาว่าพระมหาชนก ครั้นเมื่อพระมหาชนกเติบใหญ่ ทรงเค้นเอาความจริงจากพระมารดา จนทราบว่าบิดาของตนเองเป็นใคร และได้ขอพระราชทรัพย์จากพระมารกึ่งหนึ่ง ออกเดินทางไปสุวรรณภูมิเพื่อค้าขาย
ท่ามกลางมหาสมุทรเกิดขึ้นพายุรุนแรง พระมหาชนกจึงเร่งเตรียมพระองค์ให้พร้อมรับมือ แล้วปีนเสากระโดงเรือสังเกตทิศทางเพื่อที่จะไปยังมิถิลานคร ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เรือจะจม พระองค์ก็เร่งว่ายหลบหลีกสัตว์น้ำทั้งหลาย ตลอด7 วัน 7 คืนไม่ได้หยุดหย่อน ด้วยวิริยะบารมีของพระองค์ ร้อนถึงนางมณีเมขลาต้องรีบมาช่วยเหลือ ทั้งสองจึงกล่าวธรรมกถาต่อกันว่า
นี่ใคร แม้มองไม่เห็นฝั่งก็ยังพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ท่านเห็นประโยชน์อันใดเล่า
ดูก่อนเทวดา เราเห็นผลแห่งความเพียร ถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
มหาสมุทรลึกสุดประมาณ ความพยายามของท่านก็คงไร้ผล
ท่านพูดอะไรอย่างนั้น เราทำความเพียร แม้ตายก็จักพ้นข้อครหา อนึ่งเมื่อบุรุษทำกิจอย่างลูกผู้ชาย ย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง
การงานใด ๆ ควรจะทำให้ถึงที่สุดด้วยความพยายาม แต่การทำเพียรจนตัวตายจะมีประโยชน์อันใดเล่า
ดูก่อนเทวดา คนบางจำพวกคิดว่าความเพียรของตนจะไม่สำเร็จ คนพวกนั้นเป็นผู้เกียจคร้าน ไม่รักษาชีวิตตน แต่คนบางพวกเห็นผลแห่งความเพียร จึงพากเพียรพยายามอยู่ แม้จะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ดูก่อนเทวดา ท่านก็เห็นผลแห่งความเพียรของเราแล้วมิใช่หรือ คนอื่นๆจมลงในมหาสมุทรสิ้น เราผู้เดียวยังว่ายข้ามอยู่ และเห็นท่านมาสถิตอยู่ใกล้ๆเรา เราจะพยายามทำตามสติกำลังของเราจะทำความเพียรที่บุรุษควรทำไปให้ถึงฝั่งแห่งมหาสมุทร
โอ้ท่านผู้ประเสริฐ ผู้ถึงพร้อมด้วยความพยายามโดยธรรม ข้าขอท่านจงไปยังสถานที่ที่ใจของท่านยินดีเถิด
เพื่อสรรเสริญความเพียร นางมณีเมขลาจึงพาพระมหาชนกไปส่งยังมิถิลานคร ครั้งนั้นมิถิลานครไม่มีพระมหากษัตริย์ จึงต้องเสี่ยงทายโดยการปล่อยให้ราชรถ และราชรถก็มาหยุดตรงที่พระมหาชนกประทับอยู่ พระมหาชนกทรงไขปริศนาทั้งสี่ข้อได้ จึงได้ครองราชสมบัติ พระมหาชนกทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรม และบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย วันหนึ่ง พระมหาชนกเสด็จประพาสพระราชอุทยาน ที่ใกล้ประตูพระราชอุทยานนั้น มีต้นมะม่วงสองต้น ต้นหนึ่งมีผล ต้นหนึ่งไม่มีผล ประชาชนเฝ้ารอที่จะลิ้มรส แต่ก็มิกล้า เพราะพระราชายังมิได้เสวย
โอ้ มะม่วงผลนี้ช่างมีรสเลิศอะไรยิ่งนัก เดี๋ยวข้าจะกินให้มากในเวลากลับ ท่านอำมาตย์ท่านช่วยเฝ้าผลมะม่วงให้ข้าด้วย
พะยะค่ะ เงินของข้า ทองของข้า ยศตำแหน่งของข้า เงินของข้า ทองของข้า ยศตำแหน่งของข้า ทั้งหมดเป็นของของข้า เฮ้ย
ท่านอำมาตย์ ท่านอำมาตย์ ท่านอำมาตย์
พะยะค่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้น
เพียงเพราะว่าท่านได้ชิมผลอันเลิศรสแล้ว จึงทำให้เหล่าประชาชน ขุนนางและเหล่าอำมาตย์ทั้งหลาย ต่างพากันแย่งชิงผลเลิศรส จึงทำให้ต้นของผลเลิศรสนั้นโค่นล้มพะยะค่ะ
ต้นนี้มีวรรณะสดเขียวตั้งอยู่ได้เพราะมีผล ไม่มีผล แต่ต้นนี้ ถูกหักโค่นลงเพราะมีผล แม้ราชสมบัติของข้าก็เปรียบดังต้นไม้ที่มีผล การบรรพชาก็เปรียบดังต้นไม้ที่ไม่มีผลข้าจะไม่เหมือนกับต้นไม้ที่มีผลแต่ข้าจะเหมือนกับต้นไม้ที่หาผลไม่ได้
ท่านเคยกล่าวคำสัญญา คำมหากับข้าว่าจะสร้างโพธิยาเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน ให้ได้เห็นได้ยิน ขอให้ท่านจงศรัทธาสร้างสถาบันการศึกษา ให้ความรู้คู่แผ่นดิน ให้ทุกถิ่นสว่างไสวด้วยปัญญา
ใช่แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะก่อตั้งสถาบันการศึกษา แต่ก่อนอื่นข้าจะฟื้นฟูต้นมะม่วง
ฟื้นฟูต้นมะม่วง
ตามพวกเจ้ามาสิ
พะยะค่ะ พวกเรา ถวายบังคมพะยะค่ะ
ข้าจะฟื้นฟูต้นมะม่วงด้วย9วิธี พวกเจ้าช่วยข้าได้หรือไม่
พะยะค่ะ
วิธีที่1เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ด ชูวับ ชูวับ ชูวับชูวับ
2ถนอมราก
ถนอมราก ถนอม ถนอมราก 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 ถนอมรากที่ยังมีอยู่ให้งอกใหม่
3ปักชำกิ่ง
ปักชำกิ่ง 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 ชำกิ่ง
4เสียบยอด
เสียบยอด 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 เสียบยอด
5ต่อตา
ต่อตา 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 ต่อกับกิ่ง ทุกทุกสิ่งเราควรจดจำ
6ทาบกิ่ง
ทาบกิ่ง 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 ทาบกิ่ง
7ตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง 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 ตอนกิ่ง
8ลมควัน
ลมควัน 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 ลมควัน
9. ชีวานุสงเคราะห์
ชีวานุสงเคราะห์เพาะเนื้อเยื่อ เพาะเนื้อเยื่อ แทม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 
เหตุการณ์ในวันนี้แสดงความจำเป็น นับตั้งแต่อุปราชจนถึงผู้รักษาช้างผู้รักษาม้า โดยเฉพาะเหล่าประชาชน รวมไปถึงเหล่าอำมาตย์ล้วนจาริกในโมหภูมิทั้งนั้น พวกนี้ขาดทั้งความรู้วิชาการความรู้ทั่วไป คือความสำนึกธรรมดาพวกนี้ไม่รู้แม้แต่ประโยชน์ส่วนตนชอบกินผลมะม่วงแต่ก็ทำลายต้นมะม่วง ข้าแน่ใจแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ข้าจะก่อตั้งสถาบันการศึกษาให้ชื่อว่าปูทะเล เพียงเพราะว่าตอนที่ข้าว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร ข้ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเท้าของข้าเหยียบผืนแผ่นดินแต่ที่จริงแล้วนั่นคือปูทะเลยักษ์นั่นเอง ข้าขอสถาปนาสถาบันการศึกษา เพื่อฟื้นฟูคุณธรรม ข้าขอตั้งชื่อว่า Pudalay Mahavijalaya
พระราชาผู้เป็นบัณฑิต Pudalay Mahavijalaya ไม่สิ้นคนดีแน่นอน ขอบคุณค่ะ